เป็นใบที่สำเร็จเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาค่ะ ไพ่หมายเลข 71 นะคะ คือไพ่ทวงค่ะนะคะ ไพ่นี้นะคะก็สังเกตว่าลักษณะก็จะมีคนนะคะ ถือเงินนะคะ มีคนถือเงินนะคะ เงินเนี่ยก็มีการโอบเขาเรียกอุ้มไว้ในแขนเลยนะคะ แล้วก็มีเงานะคะของวิญญาณเนี่ยนะคะสองตัวนี้นะคะทำแสดงสีหน้าแบบเหมือนอยากจะเอาเงินของตัวเองคืน หรือพยายามจะไล่ล่า อะไรบางอย่างกับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็คือมาทวงเอาเงินคืนนั่นแหละนะคะ มีเอาลิ้นมาเลียเงิน มีก็หยิบเงินไปนะคะ ในทางความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ก็ในเรื่องของ ครูจะสื่อในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ พลังลบนะคะ เกี่ยวกับพวกหนี้สินต่างๆนะคะ ก็ความกดดันความรู้สึก ผิดนะคะ การตามหลอกหลอนนะคะได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่สงบนะคะ เจ้าหนี้ต่างๆนะคะ เจ้าหนี้นะคะ มาทวงนะคะหมายถึงเจ้ากรรมนายเวร อันนี้เนี่ยสิ่งที่ยังผูกพันอยู่ ก็สามารถทำนายแบบนี้ได้เลยนะคะ การเงินนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะหนี้สินเก่าๆหรือค่าใช้จ่ายที่ตามมา อาจมีคนมาทวงหนี้ นะคะ หรือเงินที่ค้างเนี่ยต้องรับผิดชอบนะคะ ตรงนี้หรือไปกู้เงินใครเข้ามาระวังจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบชดใช้แทนนะคะ ควรวางแผนการเงินให้เรียบร้อยให้รอบคอบนะคะ การงานเป็นยังไงคะช่วงนี้นะคะ ก็งานบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่า ตามมาให้เรารับผิดชอบ หรือเราอาจจะมีการชดเชยเงินแทนนะคะ อันนี้ถ่ายได้แล้วก็หรืออาจจะมีในเรื่องของ แรงกดดันจากหัวหน้าเพื่อให้ได้เงินมา เช่นการทำยอดขายนะคะการความกดดันในเรื่องของรายได้ต่างๆ พวกเป็นเซลล์อะไรเงี้ยก็สามารถทำนายตรงจุดนี้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเป็นการงานคือแนะนำยังไงคือมีงานอะไรก็ควรรีบสะสางไว้นะคะ อย่าให้ถึงขั้นต้องติดตามทวงกันไปเลย มันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ มาถึงความรักค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ มองว่าความรักเป็นยังไงบ้างคะ แน่นอนค่ะ ความรักนะคะ ก็จะเหมือนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบเต็มไปด้วยความคาดหวัง แรงกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือมีอดีตนะคะ อดีตที่ไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกเนาะที่เลิกกันไปไม่ดีตามทวงมานะคะ ปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่จบ อันนี้ให้ระวังนะคะ ถ้าเกิดคนถามว่าเนี่ยแฟนคนนี้แฟนเก่าจะเลิกไหมบอกว่ายังนะคะ ถึงเลิกนะคะ เลิกแต่ในนาม แต่ยังอาจจะมีการทวงเงินให้ดูแลรับผิดชอบต่อเนื่องอยู่นะคะ ถ้าเป็นสุขภาพเป็นยังไงคะ สุขภาพก็อาจจะมีความเครียดสะสมในเรื่องเงินแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายทำให้เจ็บป่วยได้นะคะ ตรงนี้นะคะ และอีกมุมมองหนึ่งก็ทายในเรื่องของวิญญาณก็ ใบนี้ก็จะสื่อในเรื่องของ การชดใช้กรรมที่ยังไม่หมด นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของ ค่าใช้จ่าย นะคะ การรับใช้การชดใช้ นะคะแทนผู้อื่นนะคะการทำบุญก็คือให้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะหรือมีการขอขมานะคะเพื่อทำให้วิบากกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บรรเทาให้เราแบบ ลดน้อยถอยลงนั่นเองนะคะ ค่ะ ไพ่ใบถัดมาค่ะนะคะ72ค่ะ นะคะการรอคอยนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะในไพ่นี้ก็จะมีผู้หญิงนะคะก็นั่งรอคอยรถไฟนะคะขบวนสุดท้ายเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นขบวนสุดท้ายเลยนะคะที่ชานชาลานะคะคุณลักษณะก็คือมีความเศร้านะคะมีกระเป๋า1ใบคือภาระนะคะมีเอกสารในมือนะคะหมายถึงความผิดหวังนะหมายถึงความผิดหวังนะคะเพราะนั้นถ้าใครได้ไพ่ใบนี้นะคะก็คือเป็นการรอคอยนะคะ อย่างยาวนานนะครูใช้คำว่าอย่างยาวนานแล้วก็อย่างเปล่าเปลี่ยวเนาะเพราะว่าคนคนนี้นะคะ ถือกระเป๋าเพียงคนเดียวแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่แก่พอสมควรนะคะก็ครูก็จะใช้ wording นะคะก็คือการรอคอยนะคะรถไฟขบวนสุดท้ายครูจะสื่อเห็นในเรื่องของ เคยได้ยินคำว่ารถขบวนสุดท้ายไหมคะ ความรักครั้งสุดท้ายนะคะถ้าทายว่า ถ้าครั้งนี้ไม่มีแล้วเนี่ยก็อาจจะยากแล้วนะคะอย่างไรก็ให้รีบตัดสินใจนะคะเพราะไพ่นี้ถ้าถามถึงการงานเป็นยังไงแน่นอนค่ะการงานก็อาจจะต้องรอคอยหรือคอยมานานแล้วนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างคะ นะคะการเงินก็แน่นอนค่ะก็ ยังมีภาระอยู่นะครูใช้คำว่ามีภาระอยู่ก็รอคอยการช่วยเหลือหรือรอคอยการเดินทางหรือรอคอยช่องทางในอนาคตนะคะช่องทางการเดินต่อครูใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ส่วนสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของ การนั่งนานเกินไปนะคะการนั่งนานเกินไปนะคะแล้วก็ การรับประทานอาหารเนี่ยนะคะก็อาจจะเขาเรียกว่า น้อยเกินไปนะคะก็ร่างกายก็ผ่ายผอมก็เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยการรับประทานด้วยเช่นการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะฆ่าตัวตายไหมมีโอกาสเสี่ยงเพราะ72นะคะอยู่คู่กันท่านอยู่ในตำแหน่งของอารินะคะมันคืออารมณ์ด้วยกันทั้งคู่คือดาว7ก็จะเป็นดาวในเรื่องของการคิดมากการเก็บกดถูกไหมคะการเก็บไว้ไม่บอกใครดาว2ก็คือเป็นความน้อยอกน้อยใจนะคะเพราะฉะนั้น72รวมกันก็คือเป็นความซึมเศร้านะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นซึมเศร้าสูงนะคะถ้าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยถามว่า จะป่วยเรื่องอะไรก็โรคซึมเศร้าให้ระมัดระวังนะคะอย่าพยายามทิ้งนะคะคุณแม่หรือคุณพ่อหรือผู้สูงอายุเพียงลำพังนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ 73 ค่ะ เป็นไพ่ภาพรักค่ะ ภาพรักอันนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นตึกถล่มนะคะ ตึกถล่มเลยทีเดียวนะคะ แต่นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ สถานการณ์ข่าวนะคะ ก็มอบ KFC เพื่อเยียวยาให้แก่ผู้ ประสบภัยนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าอันเนี้ยนะคะเป็นผู้ชายใส่แว่นซึ่งไม่เห็นเงาตาเนาะไม่เห็นตาหมายความว่าอาจจะทำเพียงเพื่อไม่ได้ทำจากใจ จริงสักเท่าไหร่ เป็นการทำเพื่อหน้าที่หรือทำเพื่อภาพลักษณ์เพราะเขาให้แค่ไก่ ซึ่งไก่เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ดูไม่เพียงพอหรือดูไม่มีประโยชน์นะคะ กับการเก็บซากปรักหักพังนี้สักเท่าไหร่ คือมันไม่เชื่อมต่อกัน ก็คือเป็นการให้ตามหน้าที่ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง เป็นการทำคอนเทนต์นะคะ อะไรก็ตาม ในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้าม ก็ทราบแหละนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เกิดแสดงสีหน้าอย่างไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ ถ้าเป็นในการเงินเป็นยังไงคะ เงินไม่ได้เยอะหรอกนะคะ ก็สร้างภาพเสมือนดูดีนะคะ เสมือนมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักก็เช่นกันนะคะ ก็เป็นทำนายในส่วนของสิ่งที่ให้ เช่น โอ้โห ต้องการความต้องการเนี่ยยิ่งใหญ่นะคะ แต่สิ่งที่ให้การลงทุนนั้นน้อยเนื้อเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้อาจจะไม่มีความสปอร์ตนะผู้ชายคนนี้ก็ไม่สปอร์ตสักเท่าไหร่ ถ้าหมายถึงคุณลักษณะของความรักเนอะ ก็ไม่ค่อยสปอร์ตกับแฟนสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างตระหนี่ขี้เหนียว โอเคไหมคะ นะคะ นะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ คือไพ่74ค่ะ คือไพ่ปิดกิจการค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะสังเกตว่านะคะ มีคนสองคนนะคะ ก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ 1คน หรือเราจะแปลเป็นในเชิงของคนทำงานก็ได้นะคะ แต่ครูก็จะแปลไปในส่วนของคนทำงานนะคะ ลูกจ้างนะคะ ก็มาที่โรงงานก็ อยู่ๆโรงงานก็ปิดกิจการเสียแล้ว คือทุกคนตกงานนะคะ ครูก็จะตีเป็นลูกจ้างพนักงานนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นนายจ้างก็คงไม่ได้ตกงานนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นลูกจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการตกงานปิดกิจการนะคะ มีความเครียดนะคะ สุขภาพก็ระมัดระวังโรคไมเกรน มีการตึงเครียดนะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะนะคะ ก็ในเรื่องของการเงินก็คงไม่สู้ดีนักนะคะ เพราะว่ากิจการก็ไม่ได้มีการเดินต่อไปเรื่องเงินเรื่องอะไรก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ถูกปิดนะคะ กระสะดุดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทายได้นะคะ ส่วนความรักก็เช่นกันก็เลิกคบนะคะ ปิด ความรักปิดความรู้สึกไปก่อน ดูใจกันไปก่อน หรือดีไม่ดีอาจจะเลิกกันเลยเสียด้วยซ้ำนะคะนะคะ ก็สามารถทำนายได้ค่ะ ใบถัดมานะคะหมายเลข 75 ค่ะ คือมหานิยมนะคะในภาพก็จะมี ลิเกคณะลิเกนะคะคณะลิเกครูจะสื่อในเรื่องของ ความมีเสน่ห์ความมีเมตตานะคะเพราะว่าคณะลิเกส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแม่ยก นะจะมีแม่ยกนะคะจะมีในเรื่องของ ผู้คนติดตามมากๆเลยนะคะเพราะเขาเนี่ยจะมีครูบาอาจารย์นะคะด้านบนเนี่ยนะคะก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษีกะไรโกฏนะคะอันนี้นะคะก็จะ ในเรื่องของ ความเมตตานะคะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมนะคะแม่ยกนะคะต่างๆนะคะก็จะต้องบูชาท่านนะคะแล้วก็ การขับร้องต่างๆนะคะเสน่ห์ต่างๆอันนี้เน้นในเรื่องเสน่ห์โดยตรงนะคะถ้าถามว่าไพ่ใบนี้นะคะ จะมีเรื่องความรักเป็นยังไงก็แน่นอนค่ะก็อาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะมีคนอยากที่จะเข้ามารู้จักนะคะหรืออาจจะมีคนที่มี FC เยอะเลยนะคะหรือก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาถ้าถามว่าไหว้ครูบาอาจารย์ใดก็ให้ไปในกลุ่มของพ่อปู่ฤาษีได้เลยแล้วก็แนะนำให้ไปตรงแขนงเช่นเขาคนนั้นอาจจะมีศิลปะในเรื่องของ วิชานะคะพวก ดูดวงสมมติดูดวงครูก็จะแนะนำให้ไปในเชิงของพ่อปู่ที่ดูดวงคือเป็นพ่อปู่ประจำวิชาของท่านนะคะแต่ในนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกองตะโพนคือในเรื่องของ ดนตรีการขับร้องต่างๆนะคะก็เน้นในเรื่องของความเมตตานะคะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้สื่อในเรื่องของความเมตตานะคะได้เลยค่ะ ไพ่ใบถัดมาค่ะ76นะคะคือพังทลายนะคะ ในนี้นะคะครูก็จะใส่ไปในเรื่องของ มันต่อเนื่องมาจากตึกถล่มนะคะแล้วก็มีสะพานหักนะคะแอมบูเลนซ์นะคะ ให้การช่วยเหลือนะคะโดยการที่มารับผู้ป่วยนะคะผู้ประสบภัยนะคะ นะคะในเหตุการณ์นี้นะคะก็จะสื่อถึงในเรื่องของ ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานก็แน่นอนค่ะโครงการโปรเจกต์ที่ทำไว้นะคะเกิด เสียหายนะคะพังนะคะล้มโปรเจกต์ลงนะคะ แต่มีการช่วยเหลือไหมก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องได้รับการเยียวยาหรือค่อยๆแก้ไปทีละส่วนไปเห็นไหมค่อยๆแก้ไปทีละคน2คนคือค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง2อย่างนะคะก็ทายแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ความรักเป็นยังไงช่วงนี้ความรักก็แน่นอนค่ะก็อาจจะมีปัญหานะคะความไม่เข้าใจกันนะคะถึงขั้นเลิกลากันได้ไหมก็พังทลายลงมาแล้วนะคะก็สามารถทำได้ตรงนั้นได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ ช่วงนี้ควรจะทำยังไงก็ควรรักษาตัวเองเสียก่อนนะคะควรเยียวยาสภาพจิตใจตัวเองเสียก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนึกถึงคนอื่นก็พยายามช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาให้รอดก่อนในงานนี้นะคะก็ทายแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนการเงินนะคะก็เช่นกันนะคะการเงินการงานความรักถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นก็ส่วนใหญ่เป็นไพ่ลบนะคะก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับการพังทลายนะคะความเสียหายที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะการแก้คือจะต้องรีบได้รับการเยียวยาหรือลุกขึ้นมานะคะต้องรีบลุกขึ้นมานะคะอย่าล้มนานนะอย่าล้มนานนะคะเพราะรอบข้างเนี้ยมันมีโอกาสจะถล่มมาได้อีกก็คืออาจจะมีความปลอดภัยมีความไม่ปลอดภัยอยู่นะคะล้มปุ๊บก็รีบลุกขึ้นมายืนโดยทันทีอย่างเงี้ยนะคะก็สื่อถึงในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าอย่าล้มนานนะคะอย่าล้มนานเพราะมันยังอันตรายอยู่นะคะยังไงก็รีบลุกขึ้นมาให้เร็วนะคะประมาณนี้77ค่ะนะคะใบนี้นะคะคือเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันคือหนี้สินค่ะ อันนี้คือ77เนี่ยแน่นอนคือเป็นหนี้สินพวกบัตรเครดิตนะคะหนี้สินการผ่อนระยะยาวนะคะ เงินหมดเลยเห็นไหมคะเงินไม่มีเลยมีความเครียดนะคะไมเกรนขึ้นนะคะมีความเครียดนะคะก็ถ้าสุขภาพก็ทายไปในเรื่องของความเครียดนะคะหลายๆหลายต่อหลายครั้งนะคะที่ครูจับใบนี้ขึ้นมาแล้วครูถามว่าถ้าครูทำไพ่สำรับต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็บอกเครียดนะคะครูก็เปิดไพ่ต่อนะคะอันนี้หมายถึงว่าครูอาจจะมีการจ่ายนะคะจ่ายค่าทำไพ่เยอะได้ไหมได้นะคะแต่ครูเปิดไพ่อีกใบหนึ่งนะคะก็เป็นไพ่ที่แบบ เขาเรียกว่า สมมติว่าถ้าใบนี้นะคะ ไปคู่กับใบที่ดีอื่นเนี่ยครูอาจจะทำนายในเรื่องของ ลูกดวงนะคะลูกค้าเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดครูทำไพ่ออกมาอีกหนึ่งสำรับเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเครียด ลูกค้าเครียดได้ไหมได้หาเงินมาซื้อไพ่ครูไง ได้ไหมได้มันขึ้นอยู่กับว่าตรงเนี้ยคำถามว่าเป็นคำถามอะไรเราหรือเขาสามารถเป็นทั้งเราก็ได้หรือเป็นทั้งเขาก็ได้นะคะก็หมายถึงความเครียดต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันสะสมการทยอยจ่ายนะคะเงินหมดนะคะความขัดสนนะคะสามารถทำนายได้นะคะถ้าเป็นการงานก็ชัดเจนมีความเครียดมีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะ แล้วเป็นความรักก็แน่นอนค่ะ ภาระเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะหรือเราอาจจะเป็นที่ผู้ที่จัดการอยู่คนเดียวก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะใบที่78นะคะ หมายถึงในเรื่องของอิสรภาพค่ะนะคะใบนี้นะคะก็เห็นได้ว่าจะเป็นองค์พระนเรศวรนะคะกำลังหลั่งน้ำนะคะเพื่อที่จะให้น้ำนี้นะคะเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าเป็นการ เขาเรียกว่าให้อิสระนะคะเป็นการแบบประกาศอิสรภาพนั่นเองนะคะประกาศปั๊บเป็นยังไงนะคะเรานักโทษนะคะผู้ที่ติดขัดติดนะคะอยู่ใน ความลำบากถูกกักขังนะคะ ก็ทุกคนก็จะได้รับการอภัยโทษหรือปลดปล่อย ถ้าเปรียบเสมือนวิญญาณเปรียบเสมือน ความทุกข์นะคะ ทหารกล้าเหล่านี้ทั้งหมดก็ได้รับการปลดปล่อยนะคะ ด้วยน้ำนี้หรือเราจะใช้คำว่าล้าง เป็นการล้างนะคะ ก่อให้เกิดแบบสิ่งต่างๆหลุดออกนะคะ ถ้าคนถามว่าเนี่ย โดนของแล้วจะทำยังไงให้ไปอาบน้ำมนต์นะคะ ให้ไปอาบน้ำมนต์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธานับถือ มากๆเลยนะคะ องค์ใหญ่ๆนะคะ หรือเป็นสายบารมีสายยันที่แบบมีความแบบเขาเรียกว่าเก่งนะคะ ตรงนี้ก็ให้ท่านช่วยในเรื่องของทำน้ำมนต์มาอาบ ก็สามารถทำนายได้เช่นกันนะคะ แรงบันดาลใจในการทำภาพนี้นะคะ ไปเจอองค์พระนเรศวรนะคะ ที่ หลังน้ำ นะคะ ที่ตรง แถวอ่างทองนะคะ ที่วัดลาน109 บาทลานประกาศอิสรภาพ109ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นองค์ใหญ่สูงเลยนะคะ เป็น2เมตรเลยอะค่ะนะคะ แบบสูงมากๆเลยค่ะ จำไม่ได้ว่ากี่เมตรนะคะ แล้วก็ มีการหลั่งน้ำลงแบบนี้ ครูก็เลยมีไอเดียว่าโอเค อยากที่จะแบบมีการปลดปล่อยนะคะ เหล่าวิญญาณต่างๆ หรือคนที่ยังมีความทุกข์อยู่ให้ได้รับอิสรภาพนะคะ ใบถัดมาค่ะ 79 ค่ะนะคะ อันนี้นะคะเป็น no casino คือเป็นการคัดค้าน เป็นการร่วม อภิปรายนะคะ หรือเป็นการไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในองค์ประชุม คือมีการพูดคุยกันนะคะ มีการพูดคุยกัน แต่อาจจะยังคุยกันไม่ลงตัวนะ เราต้องทายแบบนี้นะคะ มีการพูดคุยกันก่อนนะคะ ถ้าก็ถามว่าเนี่ย จะมีโอกาสได้ตรงนี้ไหม ได้งานไหมนะคะ เขาบอกว่าเคสเนี้ยก็จะบอกว่ามีโอกาสได้เรียกคุยนะ เขาจะมีโอกาสเรียกประชุมนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้โดยทีเดียว อาจจะยังต้อง เขาเรียกว่าอาจจะมี การคัดค้านหรืออาจจะยังไม่เข้ากับเงื่อนไขอะไรสักอย่าง แต่ต้องมีการเข้าร่วมประชุมก่อน เพราะฉะนั้นเราจะทายว่าต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็แต่อาจจะยังไม่ลงรอยกัน ต้องลองหารือหรือนัดประชุมกันใหม่อีกทีหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นการเงินคือยังไงคะ การเงินเป็นยังไงคะ เงินไม่พอนะคะ เงินนะคะ มีเหตุให้ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ต้องอาจจะเก็บนะคะ ไปใช้ เพราะมันมีคำว่า yes นะ มีคำว่า yes นะคะ อาจจะเก็บไปใช้นะคะ เมื่อเขาจำเป็น หรืออาจจะมีการเก็บไปใช้ในเคสอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในตอนนี้เอาไว้ก่อนละกัน ก็มีการปฏิเสธคัดค้านกันขึ้นมานะคะ ก็สามารถทำนายแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หมายเลข 80 ค่ะนะคะ เป็นภาพพันธนาการค่ะ ภาพนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยนะคะมาจากครูบาอาจารย์กระทำผิดคือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับครูเวทครูมนต์ครูกลคาถาของคนสมัยก่อนนะคะเนี่ยเห็นไหมมีอักขระยันตรานะคะทำผิดเสียเองนะคะ พื้นนะคะพื้นเขาก็จะมีอักขระกำกับขาเขือก็จะมีอักขระนะคะกำกับมือถูกโซ่ตรวนอยู่นะคะ สังเกตไหมว่าประตูเนี่ยถูกเปิดออก นะคะ หมายถึงว่ามีโอกาสจะได้รับการปลดปล่อยนะแต่ ยังออกมาไม่ได้ มันยังติดอยู่นะคะไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะคะ มีโอกาสนะคะ เพราะ 80 เนี่ย 8 มันก็เกิดเหตุการณ์ย่ายดังกระทันหันนะคะมฤตยูคือ 80 คือเกิดโดยไม่คาดฝันก็ได้นะคะ ก็ประตูเนี่ยถูกเปิดออกนะคะ มีเกณฑ์หลุดออกไหมมี แต่ยังออกมาไม่ได้ยังติดซึ่งพันธนาการอยู่นะคะ ก็หาทางแก้ไขไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำนายแบบนี้ได้เช่นกัน ถ้าการเงินนะคะ ก็บอกว่าช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะติดขัดก็คือได้มาก็ยังไม่พอหรอกนะคะ ยังไม่พอสักเท่าไหร่เห็นไหม เพราะว่าประตูเขาเปิดออกก็คือมีโอกาสได้ มีโอกาส ได้ มีโอกาสใช่ มีโอกาสมี มีโอกาสเป็น แต่ มันยังไม่ได้ตอนนี้ ยังมีไม่ได้ตอนนี้ เป็นไม่ได้ตอนนี้ ใช้ไม่ได้ตอนนี้ เพราะมันยังพันธนาการต่อเนื่องอยู่นะคะ ต้องรออีกสักระยะนะคะ ให้เชือกนะคะ ไอโซ่นี้มีการหลุดออกเสียก่อน ขามีแรงเสียก่อน เพราะนั่งมานาน ระมัดระวังเรื่องการนั่งนานๆ เรื่องพวกหมอนรองกระดูกทับเส้น เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ก็ระมัดระวัง หมอนรองกระดูก ระวังข้อมือนะคะ มีการเจ็บข้อมือนะคะ สามารถทำนายได้เช่นกันแขน ขาไม่มีแรงนะคะ สามารถทำนายเรื่องสุขภาพแบบนี้เป็นออราเคิลได้เช่นกันนะคะ